สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ ว่าใครจะมีเคราะห์หรือใครจะมีโชคนะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ เมื่อเรารู้แล้วจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่นี่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
คนเกิดราศีธนูนะครับ ปักนี้นะครับ ดวงชะตาท่าน ค่อนข้างจะดีนะ ก็ดีแบบเขาเรียกอะไรล่ะ สะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะหมายถึงว่า
แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยเหรอ
คือมันมันมันมีการขัดแย้งทะเลาะกันแต่ว่ามันก็ยังดีอะนะ
อ่า
ทะเลาะแล้วมันก็ได้ผล
อาจจะขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์
มันมีมันก็มีบทสรุปอ่ะ
อ่า
ก็โอเคนะ
อืม
แบ่งกันลงตัวก็
ก็คือการโต้เถียงกันคุณชนะ
แบ่งกันแล้วมันก็ดีอ่ะเข้าใจกันนะนะเข้าใจกันนะ
อืมอ่ะ
ฉะนั้นต้องระวังเรื่องเงินจะมีปัญหามากนะ
มีปัญหากับใครเงิน
ก็มีก็ก็ผู้ใหญ่อะที่
อ๋อเหรอ ผ
เออู้
ใหญ่จะให้โทษเหรอช่วงเนี้ย
อาผู้ใหญ่ก็บอกเอ้ยฉันก็ต้องมีเอี่ยวด้วยดิอ่า
อ๋อเหรอ คือหุ้นส่วนที่เป็นอาวุโสกว่าจะมีปัญหา
ใช่ใช่ใช่
อืม
เก่าๆเรื่องเก่าๆข้างๆกันอยู่นะ
อืม
ส่วนเรื่องการงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยดีนะที่นี้
ก็หมายความว่า
ก็ต้องขัดแย้งขัดคอกันเมื่อกี้ใช่ไหม
มันจะมีงานสมมติไปรับเหมาหรือไปเซ็นสัญญากับใครเนี่ย มันจะไม่เสร็จตามกำหนดเวลาที่ได้ที่ได้ทำตกลงกันไว้ ต้องระวังนะ
อืม อ่ะ
หรือไปให้ครับรับปากกับใครไว้ในเรื่องงานนะต้องระวัง
ทำไม่ได้ก็จะเสีย
อย่าไปรับปากใครเขานะ
อืม
อย่าไปรับปากใครเขานะ
คนรักคู่ครองเป็นไงอาจารย์
เออคนรักคู่ครองก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะไม่
ปานกลางนี่ไปถึงเลวเลยนะ
มันใกล้ตัว
<laughs>
อันนี้ใกล้ตัวเลย
เออ
มาถึงตัวเลยนะ
อ่ะ
ฉะนั้นต้องระวังนะ
คนรักไม่ค่อยดี
ไปทำอะไรไว้ไงไปรับปากอะไรเขาไว้แล้วไม่ให้เขามาเลยอ่ะ
อืม หมายถึงคนชาวราศีธนูรับปากคู่ครองไว้
ใช่
แล้วคุณไม่ให้เขา
อ่า
ทำไม่ได้
อ่า
ทำเกิดเรื่องแน่นอน
เขามาเลยอย่างว่านี่จะให้เงินเขาอะไรเงี้ยมันมาเลย
อืม
ติดตัวมาเลยอ่ะนะ
อ่า
เดี๋ยว
ทำคือสร้างความกดดันให้เรา
แน่นอน
ทำให้หงุดหงิด ไม่มีกำลังใจจะทำอะไร
หงุดหงิดแน่นอนนั่งเฝ้าเลยนั่งเฝ้านี่นะบัง
<laughs>
<laughs> จะให้ไม่ให้
ก็ติดสถานการณ์เออ
นั่นแหละต้องระวัง <laughs> สร้าง
ไม่ให้ขยับไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยไปไหนเดินตามเลย
อืม แล้วสุขภาพของชาวราศีธนูเป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ถ้ามีโรคเก่าอยู่นะ
อ่ะ
ก็ต้องระวังโรคเก่ากำเริบ
โรคเก่าอย่างเช่นปวดเมื่อยตัว
เช่นเราเป็นเคยเป็นเรื่องอะไรพวกอะไร โรคตับหรือว่าโรคกระเพาะหรืออะไรเงี้ยโรคเก่าอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันอาจจะจะจะฟื้นขึ้นมากำเริบ
เป็นหนักกว่าเดิม
ก็ไม่หนักอะแต่ว่ามันก็มันก็ถ้ามันเป็นอยู่แล้วมันก็
มันกลับมาเป็นใหม่
เออ
อืมก็แค่นั้นเอง
คือมันรู้ทางอะ
<laughs>
ถ้าเวลาเป็นแล้วมันแก้เป็นเนี่ยเออ
เออ
เพราะเคยฉีดยามาแล้วเคยกินยามาแล้ว
อืมเราก็สลักไว้ซะ
คือเออ คือบางทีมันมาเกี่ยวกับอาหารการกินนะ
อ่า
หมอห้ามกินแล้วมันอยากอะ
กินของเก่าครั้งเอาไปแช่ตู้เย็นเอามาทำกินใหม่
เสียดายอะไรเงี้ยนะหรือไปกินของที่มันไม่ถูกอ่ะ
อ่า แบบนี้เป็นมะเร็งได้ไหมอาจารย์
เป็น
อืม
โอกาสมีเยอะนะ
อาหารปรุงสุกใหม่ถ้าคุณกินเหลือคุณไปมัดแช่ตู้เย็นแล้วไปทำกินเช้าใหม่
อ๋อนั่นเตรียมเลย
เตรียมเตรียมจองศาลาได้เลย
เตรียมไว้เลย เออเตรียมจองศาลาเลย
อืมมันไม่ได้จองเร็วจ้ะอาจารย์
อ่ะ
มันต้องนอนปะงาบปะงาบสองสามเดือนก่อน
ก็บางทีอาจจะนอนเป็นเป็นปีนะ
เออนอนเป็นผักไปเลย
เออ เป็นผัก
<laughs>
น่าเกลียดจังเลย เป็นผักดองเลย
ฉะนั้น คือซื้อของให้ซื้อทำแค่มื้อต่อมื้อพออย่ามาซื้อตุนนานอืม
กินใช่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  คืออะไรก็แล้วแต่ครับนะมันของมันมีมัน มันไม่มันไม่ดีพอวางแล้วมันก็
อืม
เลยสี่ชั่วโมงก็เสียแล้ว
อืมยิ่งอากาศเปลี่ยนเนาะอากาศร้อนอะไรพวกนี้
ใช่ไหม คุณเอาง่ายๆนะคุณเอาเอาหมูน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาวางนี่นะสี่ชั่วโมงอะไปผ่า
อืม เขียวแล้ว
ข้างในเน่าแล้วกิน
เขียวอืมใช่สีเปลี่ยนเลย
เขียวเลย กินขึ้นเลย นั่นแหละ
อืม
แล้วกินเข้าไปแล้วเป็นไง
โอ้โหอย่าบอกเชียว
โอ้ยอร่อย
ขึ้นลิฟต์นี่สลบกันทั้งลิฟต์
<laughs> หอมเหรอ
<laughs> อย่าให้บอกเชียวนะ
เหรอ
กลิ่นเนี่ยสังหารเลยล่ะ
ตดเพชฌฆาตเลย
<laughs> ประมาณนั้น
เออน่าเกลียดที่สุด
เออแล้วโดยรวมชาวราศีธนูมีข่าวดีบ้างไหมอาจารย์
ข่าวดีด้านไหนอ่ะ
เอาข่าวดีเขาตื่นเต้นมั้งเต้
ไม่มีงานไม่มี
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีข่าวดีแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีเลย
อืมเพื่อนฝูงเป็นไง
มีแต่มี มีแต่ข่าวร้าย
เพื่อนฝูงเป็นไง
มีแต่ข่าวร้ายจากเพื่อนฝูงไง
อ๋อข่าวร้ายได้มาจากเพื่อนฝูง
เออบอกให้มันป่วยนะไปเยี่ยมมาหน่อยสิอะไรเงี้ย
อ๋อก็ต้องซื้อของฝากอีก
เออ
ตังก็ไม่ค่อยจะมี
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราสรุป
เฮ้ยนี่มันอยู่แล้วนะมันไปศาลาจองวัดศาลาหนึ่งศาลาสองกันนะ
อ๋อนี่ข่าวคนถูก เออเดี๋ยวเราสรุปส่งท้ายชาวราศีธนูก่อนนะอาจารย์เวลาหมดก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีธนูช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอาจารย์ให้สามเต็มสิบนะจ๊ะอย่างไรก็ดูแลคนรอบข้างให้ดีก็แล้วกันนะโดยเฉพาะเงินในกระเป๋าส่วนคนรักคู่ครองก็ไม่มีอะไรน่าห่วงสักเท่าไหร่พอได้ห้าเต็มสิบนะจ๊ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่พรุ่งนี้มาเจอเราสองคนนะคะสำหรับวันนี้
<laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี